สาวน้อยสาวน้อยเนี่ย สุดยอดเลย เราก็เดินต่อ โอ้มีสาวสวยๆเลยเนาะสาวเมืองอุบล มีแต่คนสวยๆ สาวเมืองดอกบัวเนาะ มาเที่ยวเยอะ วันนี้เป็นวันที่สองเนาะไม่แน่ใจว่า มา เมื่อวานนี้เยอะหรือเปล่าเนาะเราไม่ได้มาเนาะ มาวันที่สอง นักท่องเที่ยวเยอะ โอ้เนาะ นักท่องเที่ยว วันนี้ก็ประมาณ ตัว
เนื้อวัวเนื้อ
ไม่ยัง200นี่โลละ200บ่
โล200ครับทุกอย่าง200ครับ
อ๋อครับครับมาจากไสล่ะ
มาจากหนองท่าน้ำเนี่ยครับ
น้องโอ้น้องท่านน้ำก็อยู่
เขาไปข้างในครับ
โอ้ทั้งภูคามเห็นบ่
แมนครับ
โอ้น้องท่านน้ำเคยไปล่ะ
ครับผม
น้องท่านน้ำเนาะ ไปก่อนเด้อโชคดีโชคดี พ่อค้าเนื้อวัว อ้าวเล่นไฟยังนี่ ไฟตกแล้วมั้งเนาะ พ่อค้าเนื้อวัวมาจากน้องทันน้ำเนาะน้องทันน้ำเราเคยไปแล้วภูขามตาดภูขามเนาะ มาจากไสเนาะผู้สาวนี่ มาจากทางใด ถามเพิ่นก็บ่เว้านำเนาะ เนาะโอ้คนเยอะคนเยอะ คนเยอะจริง วันนี้วันที่หนึ่งแต่เป็นงานวันที่สองเนาะ อันนี้ เพราะว่าทางนี้เป็นอาหารโดยเฉพาะเลยเนี่ย ใครที่ชอบกินแล้วได้ ถูกใจเลยล่ะตรงเนี้ย มีแต่อาหารทั้งนั้นเนาะเสื้อผ้าอันนี้อะไรทางนี้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อที่เด็กเล่น ฝั่งทางนี้ก็มีนะที่เด็กเล่น พาลูกพาหลานมากระโดดก็ได้เนาะตรงนี้ แต่ผู้ใหญ่คงไม่ไหวอะเนาะเด็กเล่น สาวๆมาแล้วมาเยอะ โอ้ เยอะจริงนะเนี่ย เนาะ เดินตามหลังมาก็มีแล้ว ข้างหน้าก็มี ตามหลังมาก็มีเนาะ เยอะจริง
ทุกอย่างนะครับ 50 บาทนะครับ
อันนี้อาหารตามสั่งเนาะ ใครอยากกินก็ตามเอา นี่ก็ทางนี้ก็มีที่เด็กเล่นก็มีเนาะฝั่งทางนี้ มีหลายที่เนาะ เนาะ หมดละฝั่งถนนเยอะด้วย อาหารเนี่ยมันเยอะจริงๆเลยเนาะ กินไม่หวานไม่ไหวอันนี้ ก็ไม่แพงเกินเหตุเนาะ ก็น่าจะ โอ้ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเนาะ เนาะ ไก่ปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งเนาะ ใช้ท่อดูดขึ้นไปเนาะ เข้าท่า ใช้ควันขึ้นไปข้างบนเลย ไก่ปิ้งไก่ปิ้งเนาะ ไก่ปิ้งส้มตำมีพร้อม
ราคาเริ่มต้น50 บาทเลยครับ บริการติดฟิล์มด่วนราคาเริ่มต้น50 บาทเลยจ้า บริการติดฟิล์มด่วนราคาเริ่มต้น50 บาทเลยครับ
อันนี้ก็แฟชั่นเยอะ
บริการติดฟิล์มด่วนราคาเริ่มต้น50 บาทเลยจ้า บริการติดฟิล์มด่วนราคาเริ่มต้น 50 บาทเลยครับ
เยอะ โอ้ ยังไม่สุดเลยเนี่ย
ด่วนราคาเริ่มต้น50 บาทเลยจ้า
ยังอีกไกลเลย ยังอีกไกลเลยเนาะมาฝั่งทางนี้ ไม่รู้ว่าเลยเขตวัดหรือยังเนาะ อันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยว งานประจำปีวัดขุมคำเนาะมะขามมะขาม มันมีหลายแบบเนาะ นี่เนาะมะขามหวานโลละ120สีทอง สีทองใหญ่เนาะ สีทองใหญ่เนาะ หวานเจี๊ยบโล150เนาะสีทองใหญ่ สีภักดีโอ้โหมีชื่อเนาะ
จะรักษายากมากกำลังชาทาแล้วจะมีความรู้สึกปวดหลังปวดขาปวดหัวเข่าทาแล้วจะเดินสบาย
เยอะ
ปวดต้นคอเจ็บสันหลัง กระดูกทับเส้น
โอ้โหไก่
ปวดตามข้อแขนข้อขา
อบสมุนไพรเนาะเนี่ยโอ้โห ตัวละ150
น้ำมันโย ทาแล้วดีจริงๆนะคะ
เหรอ
แต่ไม่ใช่ทาครั้งเดียวแล้วจะหายเลยการทาน้ำมัน
โอ้โหมาร้อนๆเลย
ต้องทาต่อเนื่อง
แล้วหิวข้าวนะเนี่ย
อาการปวดเมื่อยต่างๆก็จะทุเลาเบาบางลงไปในที่สุด กรรมกร
มาหิวข้าวเลย
ทำไร่ ทำสวนทำนาทำงานหนักจนเกินไป
เราก็เดินไปต่อเนาะไปจัดไปให้สุดเลยล่ะ อันนี้ปลาเผาเนาะ ปลาเผาปลาเผา ปลาเผาแม่น้ำมูล ปลาเผาแม่น้ำมูลเนาะ เราก็เดินต่อเนาะ มันก็ไก่โอ้นี่ ธงสัญลักษณ์นี่เนาะ ก็แสดงว่าไก่เกาหลีเนาะธงเกาหลี
ไก่เกาหลีนะ
ไก่เกาหลีใช่ใช่เลย เห็นธงก็ใช่เลย ขนมปังนี่อร่อยนะเนี่ย ใส่ทะลักเลย10 บาท น่ากิน หิวข้าว ร้อนๆเนาะ5ก็มี10ก็มีใช่ไหม เหรอ
ปังนี่10 บาทครับ
โอ้ยอะไรนี่5 บาทนี่
5คืออะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ5
อ๋อใส่ผี
อ๋ออ๋อ อ๋อเนาะ อันนี้5 บาท5 บาท10 บาท เออ
สมุกี้ใบแล้วก็สมุกี้ใบใหญ่อันละ10 บาท
อ๋อ โอเคเนาะนี่เนาะ ใครหิวใครหิว ใครหิวมาอุดหนุนได้เนาะ ขนมปังไส้ทะลัก อันนี้นกทอด
เกลียดกันชิมแล้ว
นกยังวะ
เอาไปโหลด
เป็นนกยังนี่
ค่ะ
นกยังไก่บ่นี่ เอ้ามันคือตัวใหญ่แท้
ลองชิมมือ
นกทอดกรอบ
จ้า
ไม้ละ20
ไม้ละ20 3 ไม้50จ้า
โอ้ เนาะ ฮะผู้ใดหิวข้าวก็มากินเล่นก็ได้เนาะ
จ้า
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ทอดกรอบ อันนี้ก็ประเภทยำยำ ประเภทยำยำ มันก็มียำ หลายอย่างเนาะยำเท้าไก่ อันนี้หมูยอเนาะ อันนี้ปลาหมึก ยำมาม่า ใครหิว
ลำพังอยู่คงเหลือเกิน เสียใจเต็มที่ ทุ่งหน้านี้
มันแก้วกองเป็นภูเขาเลย
อยู่
แล้วจะไปถึงไหนเนาะ ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนเลยเนาะ
พรีเมียมร้อนๆเชิญทางนี้นะครับ ยำแซ่บบางแสนรสเด็ดรสแซ่บเกาลัดเยาวราชเกรดเอเกรดพรีเมียมร้อนๆเชิญทางนี้นะครับ
อันนี้เกาลัก ร้อนๆ เกาลักร้อนๆเลย
ยำแซ่บบางแสนรสเด็ดรสแซ่บเกาลัดเยาวราชเกรดเอเกรดพรีเมียมร้อนๆเชิญทางนี้นะครับ
ทองอินยำทุกอย่าง
ยำแซ่บบางแสนรสเด็ดรสแซ่บเกาลัดเยาวราชเกรดเอเกรดพรีเมียมร้อนๆเชิญทางนี้นะครับ
ปู ยำ ปูยำปูยำปูยำ
ยำแซ่บบางแสนรสเด็ดรสแซ่บเกาลัดเยาวราชเกรดเอเกรดพรีเมียมร้อนๆเชิญทางนี้นะครับ
เห็นแล้วก็หิวเลย ใครชอบนี่กุ้ง
ยำแซ่บบางแสนรสเด็ดรสแซ่บเกาลัดเยาวราชเกรดเอเกรดพรีเมียมร้อนๆเชิญทางนี้นะครับ
อะไรนะแช่น้ำปลาป่ะเนี่ย หรือว่ายำกุ้ง
ยำแซ่บบางแสนรสเด็ดรสแซ่บเกาลัดเยาวราชเกรด
เอาเชิญ
พรีเมียมร้อนๆเชิญทางนี้นะครับ
เนาะ
ยำแซ่บบางแสนรสเด็ดรสแซ่บเกาลัดเยาวราช
ไม่ใช่เฉพาะเยาวราชแถวนี้ก็มี
พรีเมียมร้อนๆเชิญทางนี้นะครับ
เกาลัก
ยำแซ่บบางแสนรสเด็ดรสแซ่บเกาลัดเยาวราช
นี่จะมาถึงสุดฝั่งนี้แล้วเนาะ มาจนสุดฝั่งนี้แล้ว ส่วนนี้ก็ทุ่มกว่า สาวๆก็มาเที่ยวเนาะ หมดแล้วมั้งฝั่งทางนี้ พาท่านผู้ชมมาจนถึงฝั่งทางนี้เนาะ ไปละหมดละทางเข้านี่ก็จะเป็นประตูโขง ทางเข้าทางนี้ละ ว้าวลูกชิ้น จัมโบ้ ไม้เดียวจะกินหมดไหมนะ เอ้าหมูก็มี อันนี้ประเภทสัตว์
ผู้สาวอะไร
นี่เราก็จะเดินกลับแล้วเนาะ
ผู้สาว
จะเดินกลับแล้ว โอ้โหนอน
เหลืออีก30ผลงานสุดท้ายครับ
เนาะ ตอนเราเดินกลับมา นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่เนาะ เยอะเลย
ก็อยากให้มาทากันนะคะ ทาแล้วดีจริงๆค่ะ บางคนไปยกของหนักเกินกำลัง สันหลังมันก็ย่อทำให้ปวด
ก็ยังไม่หมด
ปวดตาม
ซอยนี้เราจะไปอีกซอยหนึ่งเนาะ ซอย เยอะจริงนะเนี่ย เยอะจริงเยอะจริง ไม่ได้โม้นะเนี่ย เพราะว่าดูเดินเข้ามาแล้วเดินออกไปเนี่ยก็ยังเยอะอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็ทุ่มกว่าๆนะ นี่กำลังเดินสวนนักท่องเที่ยวออกไปเนาะ เดินเข้าไปเมื่อกี้นี้ นักท่องเที่ยวเขาก็เดินสวนเข้ามาเนาะก็ยังเยอะ พอมาตรงนี้แล้วหอมจัง เยอะจริงเยอะจริงเนาะ ก็ ดึกๆมาก็ นักท่องเที่ยวยิ่งเยอะเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้มันก็จะเป็นวันหยุด เนาะพรุ่งนี้ นักท่องเที่ยวเลยเยอะ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ แม่บอกว่ามาเล่น
เรามาเลี้ยวซอยนี้เนาะ ซอยนี้ มันก็เยอะเนาะขายของ เยอะ ก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวเดินอยู่เนาะ ก็มีเนาะ นี่ก็หมวก หน้าหนาวเนาะแต่ว่าจะหมดหนาวแล้ว นี่ เป็นทางออกนี่เนาะ ใช่ไหมเออใช่เนาะประตูโค้งอยู่โน่นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าไปข้างในหน่อยเนาะ มาถึงตอนนี้แล้วไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวมีแต่ร้านขายของเนาะตรงนี้ ทางเราเข้ามาเนาะขายเสื้อผ้าเนาะตรงนี้ เราจะไปเดินดูอีกหน่อยเนาะ เส้นนี้เป็นเส้นหลักเนาะเป็นถนนตรงนี้ คนก็เลยเยอะเนาะ เป็นเส้นหลัก
ฉันขอสมัคร ไม่เคยจะคิด
ท่องเที่ยวก็ บางคนก็กำลังมาเนาะ มันจะเดินเข้าไปบางคนก็ มานานแล้ว ก็คงจะกลับก็มีเนาะมาก็มี ไม่ต้องห่วงเนาะเรื่องไปทำงานไปโรงเรียนก็ไม่มีเนาะพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็เลยเที่ยวสบายใจเนาะ เที่ยวดึกหน่อยก็ได้ นี่ก็เป็นงานประจำปี วัดขุมคำ อำเภอกุดข้าวปุ้นเนาะนี่สาวเมืองอุบลนะเนี่ย สาวเมืองอุบล
ของปัจจัยในเฮามันจะบ่คือกัน ราคา
คนยังเยอะอยู่เนาะอยู่ตรงโน้น
จะเสมอกันบาทมาแพงราคาต้นทุนมันสูงราคา อาจจะ ราคา บ่ราคา ราคาต้นทุนราคา
<laughs>
จะเล่นพรไปยังออกตัวญาติโยม สาราคันธนามาย่างเข้ามาเลยโยม แม่อาญางเข้ามาเดินเข้ามาเลย
ตอนนี้เราก็ พาท่านผู้ชมเดินไปจนทั่วแล้วเนาะ ทางที่นักท่องเที่ยวเขาไปอะเนาะ นี้ก็จะ มาถึงทางที่เราเข้ามาเนาะเราก็จะออกมาตรงนี้เนาะ สาวน้อยสาวน้อย เนี่ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยเนาะ นักท่องเที่ยวก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆเนาะ เข้ามาเรื่อยๆ นี่แหละเนาะ อันนี้ มาเที่ยวงานประจำปี วัดขุมคำเนาะ พระเจ้าใหญ่ขุมคำเนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินดู ก็ นานพอสมควรแล้วเนาะก็จะเลยมาขอปิดคลิปอยู่ตรงทางออกนี่แหละ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ